สวัสดี Octopop
นี่เป็นครั้งแรกที่โอบจะได้ขึ้น festival
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างพอเห็นรายชื่อตัวเอง
ดีใจครับ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยเพราะว่านี่ถือเป็นงานแรก แล้วก็หมายถึงว่ามันอาจจะต้องแบบ ข้ามขีดจำกัดของตัวเองอะไรหลาย ๆ อย่าง ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งที โอบนิธิ วู้สวัสดีครับทุกคน ปกติเราก็ร้องแค่แบบ backing track อะไรอย่างงี้เนาะ
ความรู้สึกที่ที่เคยร้องกับ backing track มาตลอดแล้ววันหนึ่งมี band มาเล่นกับเรา ความรู้สึกมันเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน มันเหนื่อยอะ มันเหนื่อยในที่นี้คือเราไม่รู้ว่าแต่ละคนอ่ะ คือนักดนตรีแต่ละคนเขามือหนักมือเบามันไม่เท่ากันแล้วทีนี้หมายถึงว่าเราก็ต้องเราก็ต้องฟังดนตรีไปด้วยแล้วเราก็ต้องเอ่อ entertain คนไปด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องมี energy ที่ไม่ drop กับคนดูอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็แบบ มันก็เป็นการเหนื่อยแต่มันสนุกอีกรูปแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ต่อให้เธออยู่ไกล เท่าไร ระยะทางแค่ไหน Far from moon to Mars เพียงบอกมาฉันพร้อมไปหา
รู้สึกว่าโอบร้องแข่งกับดนตรีอยู่อะ
อ๋อ ลองลอง balance ดนตรีเบาลง
เออเอาดนตรีในหูโอบลงนิดนึง
One
ลองเอาอีกตรงนี้อีกรอบไหมครับแล้วก็
เข้า hook เลยไหมพี่โอบเนาะ
ไม่รู้ว่า
หรือว่ายังไง
ก็คือเข้าที่ hook
ตึงต่อให้เธออยู่ไกลป้าเท่าไร ระยะทางแค่ไหน Far from moon to Mars ไกลแค่ไหนก็ไกลเสมอใหญ่ปึ้งแล้วก็เข้า verse
เพลงแรกเนี่ยมันเป็นเพลงที่ชื่อว่าต่อให้เธออยู่ไกลเนาะเป็นเพลงของโอบเอง คือเพลงเนี่ยมันจะต่อไปด้วยการที่ร้องเพลงต่อให้เธออยู่ไกลมีอะไรวะเป็นได้ทุกอย่าง แล้วก็มี แฟนใหม่น่าคุ้นแล้วก็หล่อแล้วก็รู้สึกว่าเออมัน น่าจะเป็นอีกหนึ่งช่วงที่คนอะร้องเพลงได้ในเพลงต่างๆที่ select มาเหล่านี้อะไรเงี้ยแต่ละเพลงก็มีความหมายที่ดีในรูปแบบของตัวเองอะไรเงี้ย เพลงแรกเราจะซ้อมเพลงของศิลปินที่หล่อที่สุดในโลกใบนี้นะครับผมมีชื่อเพลงว่าต่อให้เธออยู่ไกลนั่นเองนะครับผมศิลปินก็คือโอบนิธินะครับ ที่รู้สึกว่าอืมก็ถ้าเทียบกับตัวจริงแล้วอาจจะขี้เหร่ไม่แพ้กันนะครับผมล้อเล่น
ให้เธออยู่ไกล เท่าไร ต้องลำบากแค่ไหน Far from moon to Mars ไกลแค่ไหนก็ไกล
เอามา
อยากเอาแบบ
เอาแบบอะไรคะ
เอสเลที่มันอยู่ในคอเนี่ย
เออทำไมถึงอิสเลตอ่ะ นอนน้อยหรอ
ไม่อ่ะผมว่าพอหลังจากวีคที่แล้วที่พอมันเป็นหวัดแล้วมันแบบไม่ได้เลยแล้วมันก็แบบ
ไม่ดีขึ้น
อืม
สวัสดีค่ะ
อ่ะฮะสวัสดีครับวอลฟอผมนิธิ ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วย
เย่เย่เย่
ชอบชวนให้เป็นเพื่อนเธอไปดูหนัง
พี่ว่าต้องคมคม เอ้ยเติร์ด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 อบนิธิใครร้องได้ช่วยกันร้องปึ้งชอบชวนให้เตตตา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 ต้องไปละ
อืม โอเค
ไม่งั้นมันจะชอบชวนให้เธอเธอไปดูหนังมันนิ่งมากเลย
โอเค
เย่เย่
Yeah ชอบชวนให้เป็นเพื่อนเธอไปดูหนัง ชอบชวนไปทำอะไรกันทั้งวันอยากให้เป็นมากกว่า อ้าวเป็นในเธอได้นะก็ฉันเป็นได้ทุกอย่าง ผมว่านะอันเนี้ยที่ยากคือไอ้ท่อนเนี้ยเป็นในเธอได้นะก็ฉันมันได้ทุกอย่าง อันเนี้ยต้องฉันสูง
ฉันสิ เป็นในเธอได้นะ
มันต้อง
ฉัน
เป็นในเธอได้นะก็ฉันเป็นได้ทุกอย่างทำไมร้องเองไม่สูงวะ
อยากให้เป็นมากกว่านั้น
อยากให้เป็นมากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วเปล่า เป็นในเธอได้นะก็ฉันเป็นได้ทุกอย่าง
คือเพลงแรกอ่ะจบแล้วก็โอบอาจจะแบบสวัสดีสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีโอบนิธิค่ะเพื่อแบบ
สวัสดีครับ
ซาวเสียงคนดูอะไรอย่างเงี้ยไปต่อกันเลยดีกว่าไปพร้อมสนุกกับช่วงเราโอบปุ๊บแล้วก็เข้าเพลงเมื่อกี้
อืม
เสร็จแล้วก็ต่อหลอกเลยเนาะ
ใช่
ถ้างั้นก็ต้องลงมาเป็นกีตาร์พี่เตครับเป็น outro
อ่า
อ๋อได้
ปั๊บปั๊บแล้วก็เข้า
แล้วก็ เข้าเจ
in เข้าหลอก
ก็คือเข้าเหมือนแบบ intro หลอกส่วนเข้ามาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับพอจบพอจบ outro เลย
อ่าลองไหม
ได้ทุกอย่าง
เอาเอาท่อนท่อนทุกท่อนฮุกสุดท้ายก็ได้ครับ
ก็เป็นทุกอย่างแล้ว เป็นให้ทุกอย่างแล้ว
ซ้อมวงครั้งแรกนี้เจอปัญหาอะไรบ้างครับ
เจอปัญหา อะไรบ้าง มันร้องแล้วมันจะมีแกว่งๆบ้างนิดหน่อย แต่เข้าใจเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็ต้องไปทำการบ้านแล้วก็ไปทำหน้าที่ของเรามาให้ดีมากขึ้น เพราะรู้สึกว่า มันร้องมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ มันไม่ได้การร้องสู้กับ backing track เพราะว่ามันเกิดการ balance นู่นนี่นั่นมาหมดแล้ว อันนี้คือมันคือเป็น dynamic ของเพลงแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะ พยายามร้องให้ได้แฟลตน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็สามารถ entertain คนได้มากที่สุด โดยที่แรงยังไม่ตก แล้วก็รู้สึกว่าเออ แรงมันเรื่องสำคัญ วันหยุดของฉัน ต้องไปออกกำลังกายค่ะ เพื่อให้ มี สุขภาพที่แข็งแรงและจะได้สามารถ ร้องเพลงได้อย่างไม่เหนื่อย ไป Far from moon to my
ไปเลยกัน
moon to my เพลงนี้คุณน่าจะร้องได้ ชอบชวนให้เป็นแฟนเธอไปดูหนัง
แค่เนี้ยแรปมันก็จะเท่ขึ้นแล้ว
เป็นทุกอย่างแล้ว เป็นให้ทุกอย่างแล้ว พอมาอีกครึ่งครึ่งฮุกก็เป็นคำคำแล้วก็มาจบที่
แล้ว
แต่ว่าจากที่โอบฟังดูแล้วโอบแค่รู้สึกว่ามันซ้ำกัน มันมีสองแล้วเป็นที่ลากยาวอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าสมมติว่าอยากจะ
มันต้องแบบส่งเข้าแบบ แล้วอะไรนู่นก็สวนกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
อ่า
ฉันไม่รักเธออีกแล้ว ฉันไม่รักเธออีกแล้ว ฉันไม่รักเธอ ฉันไม่รักเธออีกแล้ว ก็คงไม่รักฉันไม่รักเธออีกแล้ว
งั้นแสดงว่าสิ่งที่ผมต้องไปทำเพิ่มคือระหว่างเพลงที่แบบว่าหมายถึงสคริปต์ระหว่างเพลงที่แบบ
ใช่ใช่จริงๆอ่ะต้องต้องได้แล้วอ่ะ
ไม่งั้นมันว่าง อืม
เขียนไว้เลยก็ได้ว่าจะพูดอะไรอะไร
เดี๋ยวพยายามเขียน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 ไว้อยู่ว่าเออ
ครั้งหน้าอาจจะเดี๋ยวรันยาวพร้อมพูดเลยอะพอไปเจอวงมันจะได้ทีเดียว
อ่า อ่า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  ได้ คือผมไม่ได้อยากจะมานั่งร้อง มานั่งร้องเพลงเศร้าอะไรขนาดนี้นะ คือโอบก็รู้สึกว่าอยากจะร้องให้ทุกคนเนี่ย คือโอบรู้สึกว่ามันเป็น mood ที่ค่อนข้างสนุกโดยการที่เรา entertain คนดูด้วยการที่มันเหมือนเป็น feel อยากให้ทุกคนมาร้องเพลงใน feel ร้านเหล้ามากกว่าว่าแบบ ทุกคนมาตะโกนร้องเพลงกันมา enjoy moment ด้วยกันเหมือนกับว่าเออเนี่ยมันคือ festival festival หนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้มาปลดปล่อยได้มา ใช้ชีวิตหรือใช้เวลาไปพร้อมๆกันกับศิลปินที่คุณชอบอะไรเงี้ย อย่าเอาเวลาของฉันไปให้ใคร ได้ไหม อย่าทำเหมือนใจฉันไม่สำคัญ มันเจ็บทุกครั้ง oh baby เหงาทั้งทั้งที่มีกันแปลกสิ้นนี้ไม่อยากเรียกร้องแต่ใจมันฟ้องให้ทำแบบนี้ก็เพราะทั้งชีวิตมีเธอคนเดียว Yeah.
เราพูดเพื่อเป็น leader ไม่ได้พูดแบบว่าเฮ้ยมาร้องเพลงกัน
อืม
พวกเรามาร้องเพลงกัน
เอาดิ
เราเป็น leader บนเวทีเราพาทุกคนแบบไปกับเราอะ
อย่าเอาเวลาของฉันไปให้ใคร ได้ไหม
อย่าว่าไอ้วองวองมันมันมันกวนอ่ะ ย่านมันกวนมากเลยถ้าอยากจะเอาไว้อาจจะต้องพวกคัดย่านมาหน่อยเอาไว้ได้แต่เดี๋ยวเต็มคัดให้เอาไหม
ไม่เอาเลย
ไม่เอาเลยเนาะ
ไว้เลยเนาะ
หมายถึงไม่เอา Data แล้ว
ไม่เอาทิ้งไม่เอาคอม
ไม่เอาแล้วไม่เล่นละ
เออกูกลับบ้านละ
งอนละ ไม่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 เข้าใจคืออะไรที่เธอจะบอก Tell me what you want
ไอ้ทาริสก็มานะคะ
อย่าเก็บลิขสิทธิ์กูนะเพลงเนี้ยกูโปรโมทมึงอยู่นะ เต้นนะ อีกประมาณ วีคหนึ่งวีคหนึ่งใกล้ถึงละ ก็จะทำให้เต็มที่ครับ เท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้ ไปเว้ย หมายถึง tempo มันเป็นประมาณนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็รู้สึกมันแบบมันช้าไปหรือว่าเราควรจะเป็นหรือว่าไม่มีก็ได้
เพราะว่าตอนแรกเต็มมองว่ามองว่าไม่มีดีกว่าแต่เนี้ยเนี้ยก็เลยเอามาแล้วต้องยืดหน่อยเพราะว่าไอไอโอเปอเรเตอร์ตรงเนี้ยมันไม่ได้มีตรงไหน
ใช่
on
คือถ้าไม่ใส่ก็ได้ ไม่สิเพราะว่าแค่แบบเห็นอันหนึ่งคนหนึ่ง
ดีกว่าใช่ไหม
เออพี่เรียนลองฟังดูดิ
ข้างบนจะเอาคิวการไหมมุกที่เห็นเขาปิดจอ จะเอาเป็นกระดาษหรือจะให้เขาขึ้นให้นะหรือจำได้ก็ไม่ต้อง
จำได้นะ
ตอนสาวก็เอาที่ตัวเองแบบลองแล้วมั่นใจนะได้ยินเสียงตัวเองชัดเจนนะพี่โอ
อือฮึ
เอาร้องดนตรีเดี๋ยวเขาจัดการของเขาเอง ตื่นเต้นปะ
นิดหน่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเต้นกว่านี้อีก
เฮ้ย
หรือคนดูมาเราจะแบบมีแรง
ได้ เออคนดูมามันดูมีแรงมากขึ้นอ่ะ
ใช่ไหม
มันปกติเวลาเรามาขึ้นเนี่ยเราจะมาขึ้นในนามของแบบเออนาดาวบางกอกนาดาวมิวสิกหรือว่า อะไรอย่างนี้ต่างๆนะครับมาในนามฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้เนี่ย เรามาขึ้น as โอบนิธิ มันก็แบบเป็นอีก อีกรูปแบบหนึ่งปกติจะมีการแบ่งแบ่งโชว์กันใช่ไหมแต่วันนี้เราโฮคนเดียวแบบ สามสิบนาทีเลยอะไรเงี้ยผมก็ตื่นเต้นแล้วก็จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่โอบจะทำได้
หลังจากวันซ้อมเนี่ยที่ซ้อมกันมาแล้วมาถึงตอนเนี้ยมันมีอะไรที่รู้สึกว่าเป็นกังวลไหม
ก็คงเป็นเรื่อง energy แหละหมายถึงโอบอยากจะ entertain ทุกคนให้ได้มากที่สุดเท่าที่โอบจะทำได้โอบอยากทำให้ทุกคนมีความสุขมากที่สุดเท่าที่โอบจะทำได้ในโชว์ของโอบนะแต่ว่าโอบอะ ต้องเอาแรงมาเพื่อที่จะส่ง energy ให้ทุกคนแล้วก็เป็นเหมือนแบบการแบบ energy ที่มันเด้งกลับไปเด้งกลับมาเด้งกลับไปเด้งกลับมามันมีการแบบ interact กันแล้วมันจะแบบโอ้โหสนุกมากๆเลย วันนี้ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่ได้เห็นภาพนั้นก็เดี๋ยวรอดูวันจริง ต่อให้เธออยู่ไกล เท่าไร ร้องกันว่า เธอไม่โกหกแต่ลืมบอกกันว่าไม่รักฉัน ถึงเวลาละ ที่ festival แรกของเรา มารอดูกันว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนแต่ผมจะพยายามทำให้มันดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้และหวังว่าทุกคนจะมีความสุขไปพร้อมๆกับเสียงของผมนะตื่นเต้น แต่ก็ ทำให้เต็มที่ครับ ลุย ครับ ขอบคุณครับ
จริงเต้นจริง
ต่อให้
เธออยู่ ระยะทางแค่ไหน
โอ้ยอบอุ่นมากๆเลยแกสำหรับ stage แรกของฉัน ไม่ถอดไม่ถอด ในฐานะ stage แรกที่หลายๆคนมาร้องเพลงด้วยกันนะ วันนี้โอบร้องดีไหม มันถือเป็น mission ใหญ่ของโอบเหมือนกันบนเวที Octopop แห่งนี้ คือโอบอยากจะบอกว่ามันมีบทเพลงเพลงหนึ่งครับ ที่ เอ่อเป็นเพลงที่โอบร้องไม่เคยจบเลย ใครพอจะมีแฟลชเหลือบ้างสามารถเปิดขึ้นมาเปิดขึ้นมาได้เลย แล้วเราโบกไปพร้อมๆกันตอนโอบร้องเพลงนี้ได้ไหม แล้วเราร้องเพลงนี้ไปพร้อมๆกันนะ ยังไม่เหนื่อยกันใช่ไหม ขอบคุณทุกคนมาก ขอบคุณ Octopop ที่เป็น stage แรกของโอบในฐานะศิลปิน เย้ ดีใจมากที่วันนี้เป็น stage แรกของผมครับ มันเกิดขึ้นหลาย ๆ อย่าง mission ก็ทำจบแล้ว แล้วก็ได้ขึ้นมาร้อง stage แรกที่นี่ด้วย ดีใจมากขอบคุณเวที Octopop แห่งนี้มาก ๆ นะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคน ไม่ว่าใครที่ทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้น ดีใจมากๆ ขอบคุณมากๆสำหรับในฐานะศิลปินอิสระคนหนึ่งนะครับ หวังว่า โอบจะทำ inspiration ให้กับใคร แล้วก็ทำให้เขาอยากจะทำในสิ่งที่เขาอยากทำและกล้าที่จะออกมา กล้าที่จะออกมาทำในสิ่งที่เขาอยากทำครับ จริงๆตอนเราซ้อมเนี่ยมันมีความแบบกดดันอยู่พอสมควรอะไรเงี้ยว่าเฮ้ย stage แรกเราจะเป็นยังไงแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบ มันคิดอะไรหลายอย่างมากเลยแต่พอเหมือนเราผมรู้สึกว่าพอเราขึ้นไปแล้วอะตื่นเต้นน้อยกว่าอีกเพราะรู้สึกว่าเหมือน พอเห็นทุกคนเหมือนแบบอยากมา support คนเยอะมากผมก็แบบดีใจมากๆเพราะว่าผมไม่คิดว่า stage แรกแล้วผมเล่นชนกับศิลปินที่แบบ เขารู้จักเป็นเป็นมีชื่อเสียงมากกว่าโอบอีกอะแล้วก็คือแบบวันนี้คนมาดูโอบเยอะมากเยอะมากๆอะไรเงี้ยผมก็แบบดีใจมากๆแล้วอะไรเงี้ยภาพที่โอบแบบ เคยวาดเอาไว้ว่าวันหนึ่งโอบอยากจะเห็นแบบ มีแฟนเพลงมายืนแล้วก็ร้องเพลงให้โอบอย่างเงี้ย ขอบคุณทุกคนมากที่มาช่วยกัน support ในฐานะแบบ as ศิลปินครั้งแรกนะแล้วก็หวังว่าจะมีเวทีต่อไปเรื่อยๆให้ทุกคนเนี่ยได้มาฟังโอบร้องเพลงแล้วก็มีความสุขกับเสียงเพลงของโอบอีกนะครับ ดีใจมากๆเลยแบบวันนี้มันแบบ fulfill ชีวิตแบบ ของโอบมากๆเลยคือสิ่งที่โอบเคยฝันว่าโอบอยากจะแบบเป็นศิลปินเพราะว่าอยากจะเห็นโอบมองลงมาแล้วเห็นคนร้องเพลงโอบได้วันนี้โอบได้เห็นภาพนั้นแล้วแล้วโอบได้เห็นแบบทุกคนทำทะเลดาวให้ด้วยมันแบบ มันเป็นภาพที่หาดูได้ยากยากยากมากๆจริงๆ ครับ ขอบคุณมากๆเลยครับหวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกันใหม่ที่ festival หน้านะครับเราก็จะพยายาม สร้างสรรค์ผลงานออกมาให้ทุกคนได้ติดตามกันเรื่อยๆนะครับผมก็ค่อยๆขยับไปทีละนิดถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ก้าวที่แบบเปรี้ยงเลยแหละแต่ว่าสุดท้ายเราจะพยายามทำออกมาให้ทุกคนเนี่ยได้ เขาเรียกว่าอะไรได้ได้เห็นผลงานเราได้แบบว่าได้ฟังผลงานเราได้ดูผลงานเราอยู่เรื่อยๆนะครับผมมีกำลังใจขึ้นมาเยอะ
ฝากติดตามโอบ
ก็ฝากติดตามโอบไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Instagram โอบนิธินะครับหรือว่าเป็น Twitter โอบนิธิ W TikTok Twitter โอบนิธิ W นะครับผมแล้วก็ YouTube Channel โอบนิธิ W เช่นกันนะครับผมก็วันนี้สามารถไปฟังได้แล้วมีเพลงของโอบก็คือต่อให้เธออยู่ไกลหรือว่าเพลงอย่าเอาเวลาของฉันไปให้ใครนะครับผมฝากฟังกันด้วยครับผม